สวัสดีครับท่านผู้ชมครับผมดร.เด่นชัย อัครเดชเดชาชัยขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการคิดดีสังคมดีท่านผู้ชมครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรตินะครับจากท่านประธานมูลนิธิ สมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยนะครับมาคุยในเรื่องบทบาทนะครับว่าการพัฒนาคุณภาพชีวิตเพื่อสังคมที่ดีขึ้นนะครับทำยังไงแล้วก็บทบาทของมูลนิธิสมาคมเนี่ยที่ช่วยเหลือนะครับอยู่เบื้องหลังมาตลอดเนี่ยมีทำอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับทางรายการได้รับเกียรติจากท่านประธานมูลนิธินางสาวอัญชุลี สิมะเสถียรท่านที่สองก็คือท่านรองประธานมูลนิธินะครับนางโสภาวรรณ มงคลธรรมากุลสวัสดีครับท่านครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
ท่านครับขออนุญาตทราบว่ามีโอกาสได้เห็นได้ทราบข้อมูลนะครับประวัติของมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยเนี่ยมีกิจกรรมเนี่ย เยอะมากแล้วก็ จริงๆจะกล้าพูดได้เลยอยู่เบื้องหลังนะครับในการช่วยเหลือสังคมประชาชนนะครับแล้วก็มีการพัฒนาคุณภาพชีวิตเนี่ยตลอดแต่ก่อนอื่นอยากให้ท่านประธานเนี่ยฮะช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งว่า มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยฮะมีที่มาที่ไปยังไงครับท่านครับ
ค่ะ มูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยอยู่ในพระอุปถัมภ์ของ
โอ้ ครับผม
สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา
ครับ
กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์
ครับ
จริงๆเราตั้งมาตอนนี้58 ปีแล้วนะคะตั้งแต่ปี
อืม
2509 ค่ะแล้วก็ จริงๆเกิดสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยก่อนนะคะ
ครับ
ก็หลังจากที่สมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทยตั้งขึ้นมาได้ 20 ปี เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้สมาคมสตรีอุดมศึกษาเนี่ย มีอายุมา 70 กว่าปี แล้วก็เป็นสมาคมแรกที่ องค์อุปถัมภ์รับ
อืม
อุปถัมภ์นะคะ ก็
รับเป็นที่แรกเป็น
เป็นที่แรกเลยค่ะ หลังจากที่เสด็จกลับจาก
ครับ
ประเทศสวิตเซอร์แลนด์นะคะ แล้วก็มูลนิธิเนี่ยตั้งขึ้นมาเพื่อจะดูแลในเรื่องของทรัพย์สินของสมาคม แล้วก็ส่วนหนึ่งก็คือ ถวายงานเพื่อจะตอบสนองตามที่ มีพระกระแสหรือมีพระราชดำริมา
ครับ
ค่ะ ก็นานพอสมควร เรามีสมเด็จที่เราเรียกกันก็คือสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดานะคะ แต่ตอนนี้ก็คือสมเด็จ พระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา
ครับ
สยามบรมราชกุมารีเนี่ย
ครับ
ท่านเป็นสมาชิกกิตติมศักดิ์ของสมาคมนะคะ
อืม
ท่านประธานมูลนิธิคนแรก
ครับ
คือหม่อมราชวงศ์เสริมศรีเกษมศรีนะคะท่านที่สองก็ท่านผู้หญิงพูนทรัพย์
ครับ ครับ
นพวงศ์
มา
จริงๆท่านมาจากนายกสมาคมคนแรกค่ะ
โอ้มาก็หลายท่านแล้วนะครับ
ค่ะใช่ค่ะก็ดิฉันเองเนี่ยเป็นอุปนายกของสมาคมมาก่อนแล้วก็มาเป็นประธานมูลนิธินะคะเป็นประธาน
โอ้ อืมรับภาระอันทรงเกียรตินี้
มูลนิธิคนที่ 9 ใช่ค่ะ
ต่อ
ก็หลังจากที่มาทำงานให้มูลนิธิเนี่ยก็พบว่าสิ่งที่แผนหลักๆเลยพออ่านแล้วตั้งแต่เริ่มต้นต้องเรียกว่ามูลนิธินี่ทันสมัยมากเพราะท่านเขียนมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งมูลนิธิเลยว่าเพื่อคุณภาพชีวิต
อืม อืม
นะคะ ใครๆมักจะเข้าใจเสมอว่าสมาคมสตรีอุดมศึกษาไปในเรื่องของการเรียนการสอนแต่จริงๆ
เรื่องเกี่ยวกับสตรีป่ะฮะ
ไม่ใช่เลยค่ะ ไม่เลยค่ะในทุกเพศทุกวัย
ไม่ใช่ใช่ไหมฮะ อืม
จริงๆก็คือเป็นใช่ค่ะกว้างกว่านั้นเยอะมากแล้วก็เพราะว่าเป็นแหล่ง รวมของสตรีที่จบในระดับ อุดมศึกษามาเป็นเพื่อจะเติมเต็มใน
โอ้
คุณภาพชีวิตเพื่อสังคมที่ดี
อ๋อเริ่มแรกเนี่ยก็คือมาจาก
ค่ะ
สตรีที่จบอุดมศึกษา
ใช่ค่ะ
แล้วก็เห็นแล้วเนี่ยน่าจะรวมพลัง
ค่ะ
เพื่อมาช่วยเหลือพัฒนาสังคมให้ดีขึ้น
สังคม ใช่ค่ะใช่ค่ะเพราะฉะนั้นเราไม่ได้ทำแต่เรื่องของการศึกษา
อ๋อเพราะอ่านชื่อเนี่ยบางครั้งเนี่ยโฟกัส
ค่ะเราทำหลายๆอย่าง
คนจะไปเข้าใจอย่างนั้นค่ะ
นึกว่า จะไปแบบเฉพาะกลุ่มผู้หญิงแล้วก็ไปดูแล
ใช่
อื
อืมไม่เลยค่ะ
แต่ท่านเหมือนกับว่าพอเหมือนท่านวางมีท่านมีวิสัยทัศน์ก็คือดูแลในเรื่องการพัฒนาคุณภาพชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่
ที่ดีขึ้น
ค่ะใช่ค่ะค่ะ
อืม
ก็ในที่ผ่านๆมาในอดีต
ครับ
ก็มีหลายๆกิจกรรมนะคะแต่ว่าที่เด่นๆเลยก็คือตอนที่พระ สมเด็จองค์อุปถัมภ์เนี่ยเสด็จ
ครับ
ตามเสด็จสมเด็จ
อืม
พระศรีพัชรินทราบรมราชชนนี
ครับ
ไปยังถิ่นทุรกันดาร
ถิ่นทุรกันดารทุรกันดาร
ถิ่นทุรกันดาร
แคลน
ครับผม
นะคะแล้วก็
ค่ะ
ครับ
ขาดแคลนเนี่ยท่านก็มองเห็นถึงเรื่องของการเรียนการสอนเรื่องของความแตกต่างในเรื่องภาษาแล้วก็ความ
อืม
การศึกษาเพราะฉะนั้น ท่านก็มา ให้ความให้ทรงให้ความเห็นมีพระกระแสพระราชดำริ
เห็นบอกมีทำ เครื่องไม้
ใช
อุป่กรณ์เพื่อประกอบการศึกษา
อุปกรณ์สื่อการเรียนการสอน
ใช
อยากให้ช่วยเล่าให้ฟังหน่อยได้ไหมครับว่าอุปกรณ์เนี่ยสื่อเนี่ยในช่วงที่ท่านมาเนี่ยมันเป็นยังไงบ้างครับ
่ค่ะ
ค่ะ ก็จากพระราชดำริที่ทางท่านประธานได้เรียนไปแล้วเนี่ยโครงการมูลนิธินะคะก็จะได้จัดทำโครงการศิลปะและการเรียนการสอนนะคะเพื่อที่จะนำไปถวายให้พระองค์ท่านนะคะและพระองค์ท่านก็ได้ใช้สื่ออันนี้นะคะลงไปในเวลาที่พระองค์ท่านตามเสด็จ
ครับ ครับ อืม อืม
สมเด็จย่าไปในท้องถิ่นทุรกันดารแล้วก็นำสื่อการเรียนการสอนอันนี้ไปทดลองใช้นะคะ
ครับ ครับ
ในโรงเรียนต่างๆแล้วก็พระองค์ท่านใช้แนวคิดหลักวิทยาศาสตร์ด้วยเวลาทำแล้วเนี่ยพระองค์ท่านจะมีการสังเกตนะคะสังเกตแล้วก็จดบันทึก
อืม
วิเคราะห์ด้วยว่า
อืม
ปัญหาต่างๆเกิดขึ้นอะไรบ้าง แล้วก็ติดตามผลของการใช้สื่อการเรียนการสอนนี้นะคะแล้วรวบรวมเป็นบันทึกนะคะ
ครับ
แล้วก็มอบให้ทางมูลนิธิเนี่ยมาจัดรวบรวมแล้วก็จัดพิมพ์
อย่างเช่นเล่มที่ถือนี้
ใช่ค่ะ เล่มนี้เลยนะคะ เป็นพระกรณียกิจด้านการสื่อการเรียนการสอนนะคะ
ฮะฮะ
เล่มนี้ค่ะ เราก็ได้นำมาจัดพิมพ์เผยแพร่นะคะ
ครับ อืม
เพื่อจะให้เกิดประโยชน์สูงสุดคือคนที่มีความสนใจทั้งที่เป็นครูหรือว่าอยากจะสนใจก็นำไปใช้ประโยชน์ อันนี้ส่วนหนึ่งก็คือเป็นการเทิดพระกิตติคุณของพระองค์ท่านนะคะแล้วก็ระลึกถึงในพระมหากรุณาธิคุณของพระองค์ท่านด้วย
อืม ครับ
ที่มีต่อการศึกษาของอนุชนไทย
ครับ
นอกจากนั้นนะคะก็ยังจะมีนี่ค่ะเป็นคู่มือครูสิ่งแวดล้อมสำหรับอายุ 4-6 ปีนะคะสำหรับอันนี้จะเป็นในระดับของอนุบาล
อืม ครับ
นะคะถึงประถมต้นนะคะ จะเห็นว่าพระองค์ท่านเนี่ยให้ความสนพระทัยและให้ความสำคัญกับเรื่องของการศึกษาโดยเฉพาะพื้นฐานของเด็กตั้งแต่ก่อนวัยเรียนจนถึงชั้นประถม
อืม ครับ
อันนี้เป็นสิ่งที่พระองค์ท่านให้ความสนพระทัยมากๆ
อืมใช่ค่ะ
เพราะเหมือนกับว่าต้องการที่การที่จะพัฒนาคน
นะคะเราก็รับสนองมา ใช่
เริ่มต้นที่การศึกษา
ใช่ ถูก
เหมือน
ถูกต้อง
ค่ะ
ท่านก็เล็งเห็นใน
ค่ะ
ใช่ค่ะ
เรื่องตรงนี้
ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะฮะแล้วก็มูลนิธิก็เหมือนกับรับ
สนองพระ
รับ
สนอง
ราชดำริ
สนองใช่ค่ะ
ค่ะ
อืม
จริงๆความสำคัญของเรื่องการเติบโตของเยาวชนเนี่ย
ครับ
ขึ้นอยู่กับความเข้าใจความเข้าใจที่ถูกต้องความเข้าใจที่ดีเพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะมีความเป็นตัวของตัวเองในการตัดสินใจทำในสิ่งที่ดีมันจะเห็นว่าอย่างคู่มือเรื่องสิ่งแวดล้อม
ใช่ ค่ะ
อันนี้เป็นการเชื่อมโยงการรักษาสิ่งแวดล้อมอันนี้ทำมาหลายปีแล้ว
ค่ะ
นะคะก็ไม่ได้แบบว่าเพื่อจะให้เด็กอนุบาลหรือเด็กประถมอ่านแต่ว่าก็เพื่อคุณครูเพราะฉะนั้นจึงเป็นคู่มือครู
ที่จะไปสอน
แต่มัน
อันนี้เราได้ค่ะ
เป็นหนังสือที่ทันสมัยมาก
ใช
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพูดถึงอันเนี้ยก็เหมือนเป็นนโยบายของรัฐด้วย
่
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะใช่
ในเรื่องการดูแลเรื่องสิ่งแวดล้อมตอนหลังก็จะมีง่ายๆคือ
ค่ะ
BCG ที่คนรู้จักในแบบ
ใช
ถูกต้
่
เชิง
องค่ะในเรื่องของกรีนนะคะ
ใช่
ใช่ครับ
เรื่องของ
ค่ะ
ตรงส่วนนี้เราได้รับการสนับสนุนจากมูลนิธิ
ค่ะ
Worldwide อนุรักษ์
อืม
ธรรมชาติแล้วก็กรมส่งเสริมคุณภาพสิ่งแวดล้อมนะคะที่ได้
ค่ะ
อ๋อ
ร่วมกันทำสื่อสิ่งอันนี้ขึ้นมา
อืม ก็เหมือนกับมีหน่วยงานเป็นภาคีเครือข่ายเป็นผู้
ของภาครัฐใช่
ค่ะใช่ค่ะ
ใจบุญที่มาร่วม
ใช่ค่ะร่วมกัน
ค่ะ
เพราะว่าอันนี้ถือว่าเป็นบุญอันใหญ่หลวงนะฮะที่ว่าการให้ความรู้กับ
ใช่ค่ะ
ใช่
ชุดนี้จะมี
เด็ก
ค่ะ
12 เล่มเลยนะคะ
ๆครับ
เรื่องของบ้านของเราเรื่องโรงเรียนเรื่องวัดเรื่องสิ่งแวดล้อมต่างๆจะอยู่ในชุดนี้
แล้วหนังสือพวกนี้พอเราทำเสร็จปุ๊บเนี่ยเราดำเนินการยังไงครับ
ก็ส่งต่อไปตามโรงเรียนต่างๆอะนะคะที่ขอมาตอนนี้จำนวนเหลือน้อยมากที่เก็บเอาไว้เนี่ยมีอยู่เพียงนิดหน่อยเท่านั้นประมาณสัก300เล่ม 300ชุดที่เหลือเพราะชุดหนึ่ง 12เล่ม
ใช่ ค่ะ อืม ค่ะ
อืม
ตอนนี้เราในปีนี้เราก็ส่งต่อค่ะแล้วก็มีแผนที่จะมอบให้กับโรงเรียนต่างๆที่ขอมานะคะเพราะว่า
เราเนี่ยแผน อืม
ถัดไปก็คือทางเราจะทำเป็น e-book
เป็น e-book นะคะ
อ๋อ
เพื่อจะได้ให้แบบคนที่สนใจเนี่ยสามารถเข้าถึงแล้วก็มาสามารถที่เปิดดูได้ง่ายขึ้น
อืม
นะคะ
นะคะแล้วก็เป็นเรื่องอนุรักษ์ด้วยคือการใช้กระดาษนี่ก็จะลดเรื่องของการใช้กระดาษนะคะเรา
อืมถือว่าเริ่ม แท
จริงๆจะสังเกตว่า
ทำ พูดถึงทำให้การเข้าถึงอะในเรื่องความรู้เนี่ยมันเข้าถึงได้
ค่ะ
ง่าย
ดีขึ้น
ได้ง่าย
ขึ้น
และง่ายขึ้น
ขึ้นดีขึ้นค่ะ
ใช่ค่ะเพราะฉะนั้นจะสังเกตจากที่เราคุยให้ฟังเนี่ยก็คือการดำเนินกิจกรรมของเราเนี่ยจะสอดคล้องกับบริบททางสังคม
ครับ
อา
แล้วก็ ตามแผนพัฒนาประเทศด้วยเพราะฉะนั้นจะเห็นว่า จริงๆอ่ะเราให้ความสำคัญในรูปแบบของกิจกรรมที่เป็นจิตอาสานะคะที่เราไม่ลืม
อืมยังไงครับ
พื้นฐานของความเป็นไทยความสามัคคีนะคะเพราะฉะนั้นจะเห็นว่าอย่างเช่นกิจกรรมในปีที่แล้วเนี่ยที่เราจัดเนี่ยมี
ครับ
3-4 กิจกรรม
อย่างเช่นอะไรครับ
เช่นตัวอย่างเช่นกิจกรรมเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเนี่ยเราก็ รีไซเคิลเอาเรื่องของรีไซเคิลมาบวกกับศิลปวัฒนธรรม
อืม
รวมกับการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์เพราะเราเข้าสู่วัยผู้เกษียณอายุด้วยนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่เกษียณ Aging Society เนี่ยมันทำให้เราต้องหันมา
ครับ มันเป็นยุค
ใช่
สนใจเรื่องนี้ใช่
เหมือนกับประเทศไทยต้องเจอล่ะ
ใช่ค่ะเข้า
ใช่ค่ะเพราะ
คือ
สู่ยุคนี้แล้วนะประเทศไทย
ฉะนั้น ใช่เพราะ
อืม
ยุคของผู้สูงอายุ
ฉะนั้นก็เราก็มีศิลปะประดิษฐ์แต่อันนี้เราไม่ได้ลืมหรือเน้นเพียงผู้เกษียณนะคะเพราะฉะนั้นศิลปะประดิษฐ์โดยการนำของเหลือใช้เนี่ยเอามาประดิษฐ์นะคะเราก็ให้ทั้งเด็กนะคะให้ทั้งผู้ที่ด้อยโอกาสสามารถที่จะนำไป
อืม
ใช้เพื่อประกอบเป็นอาชีพให้มีรายได้เพิ่มขึ้นแล้วก็ผู้เกษียณเพื่อจะได้เวลาว่างจะได้เป็นประโยชน์
ก็คือเอาของที่เหลือใช้ให้มุมมองให้ความคิดให้ความรู้เขา
ใช่ ค่ะ ใช่ค่ะปีที่แล้วเนี่ยเราจัดไป3ครั้งแล้วก็ใน 3วัยอย่างที่เราบอกไปส่วนที่2ก็คือเรื่องของการส่งเสริมธุรกิจ
อืม อืม
SME แล้วก็นักธุรกิจผู้หญิง
อืม
คุณ
ปิยรัตน์
ปิยรัตน์
ค่ะปิยรัตน์
ประกอบวานิชกุลเนี่ย
ค่ะ
ครับ
ท่านเก่งมากเรื่องกาแฟในระดับสากล
อืม
ครับ
ก็เราไม่ค่อยรู้จักกันนะคะ
ใช่ๆ
อืม
เราก็เชิญคุณปิยรัตน์มาบรรยายเรื่องของกาแฟให้เราฟังนะคะแล้วก็อันเนี้ยเราไม่ได้คิดแต่แค่ส่งเสริม
ครับ
สถานภาพสตรีหรือส่งเสริมสตรีใน SME แต่เราส่งเสริมการเรียนรู้ด้วยว่า
อืม
กาแฟมันเป็นยังไงรสชาติเป็นยังไงรวมทั้งเรื่องของกับใครสนใจที่จะประกอบธุรกิจด้านกาแฟนั่นก็เป็นการส่งเสริมอาชีพไปในตัวนะคะอันนี้เป็นการเชื่อมโยงที่มูลนิธิทำอีก2อย่างก็คือเรื่องของศิลปวัฒนธรรมและพุทธ
อืม
อืม
ศาสนา
ครับ
อันนี้เป็นเรื่องของจิตใจนะคะแต่จริงๆเนี่ยถ้าศิลปวัฒนธรรมไทยอย่างเช่นนาฏศิลป์เนี่ย
ครับ
ค่ะ
เราไม่ได้ได้แค่เพื่อ
โอ้
รักษาศิลปวัฒนธรรม
มัน
เท่านั้น
ไทยนะคะ
ตอนเนี้ยเหมือนอันเนี้ยคือเหมือนพูดถึงนโยบายของรัฐเนี่ยอันนี้ก็เหมือนซอฟต์พาวเวอร์
เท่านั้นอืม
ใช่
ใช่
นะฮะ
เราได้ทางอ้อมด้วยนะคะอาจารย์
ยังไงครับ
ผู้สูงอายุเนี่ยออกกำลังกายหนักๆไม่ได้ละ
ครับ
อืม
แต่ว่าเราอ่ะ การฝึกนาฏศิลป์เนี่ย ยืดหยุ่นเพราะฉะนั้นก็คือเป็นการออกกำลังกายไปในตัวอัน
อืม
ใช่
ที่สองคือความจำสติปัญญาเพราะว่าเราต้องจำเพลงจำท่า
ค่ะค่ะ
อืม
ส่วนที่ตามมาคืออะไรทราบไหมคะ
อะไรครับ
รักษาสุขภาพและสวยงาม
โอ้เป็นการออกกำลังกาย
ใช่ค่ะ
อันนั้นยังน้อยไปเพราะว่าถ้ารำละครต้องสวยใช่ไหม
ใช่ไหมครับ ครับ ใช่ครับ
นั่นแหละค่ะคือสิ่ง
เวลาเราจะต้อง
อ๋อ
สำคัญ
ยิ้ม
อาใช่
ยิ้มเนี่ยนะคะจะรำ
ยิ้ม
ค่ะ
กับมีความสวย
อันนี้คือที่ผ่านมาใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะเพราะอันนั้นเนี่ย
โอ้เรามีเห็นบอกว่ามีการแสดงถวายด้วย
อา
ใช่
ยังไงครับ
ใช่ค่ะ
ใช่ๆ
อันนี้เนี่ยก็เกิดจากชมรมเนี้ยแล้วเราก็พอดีปีที่แล้วเป็น100ปี
ร้อยปีวันประสูติของ
วันประสูติองค์อุปถัมภ์เพราะฉะนั้นเราจัดละครนะคะ
ครับ อืม
เรื่องละครชาตรีเรื่องมโนรา
ครับ
นะคะอันเนี้ยมันมีสองส่วนคือส่วนหนึ่งก็เป็นเรื่องของละครแล้วก็มีหนังสือชื่อเรื่องเล่า
หนังสือชื่อเรื่องเล่าผ่านระบำลำฟ้อนละครชาตรีเรื่องมโนรานี่
อืม อ๋อครับ
อันเนี้ย
อันนี้นะคะ
อา ตั้งสูงๆครับอาครับ
ค่ะ
จริงๆก็รูปแบบของหนังสือเนี่ยจะมาจากพระราชดำริส่วนหนึ่งก็คือเราไม่ได้เป็นสูจิบัตรธรรมดา
ครับ
ค่ะ
นะคะในรายละเอียดของหนังสือจะประกอบด้วยหลายเรื่อง
ค่ะก็จะเป็นเรื่องของเรื่องที่เราเล่าผ่านการทรงงานของพระองค์ท่านด้วยนะคะ
ค่ะ
อืม
ผ่านทางประธานมูลนิธิที่ตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบันรวมถึงจะมี หลายคนที่เป็นลูกศิษย์ เป็นพระท่านเป็นพระอาจารย์ที่สอนอยู่ใน4สถาบันนะคะทั้งจุฬา
อืม มาร่วม
ค่ะธรรมศาสตร์แล้วก็จะมีเชียงใหม่แล้วก็เกษตรศาสตร์ด้วย
ครับ
มาร่วมในกิจกรรมในครั้งนี้ด้วยนะคะก็จะเล่าให้ฟังถึงพระจริยวัตรสิ่งที่พระองค์ท่านได้สอนความเป็นครูที่แบบยิ่งใหญ่มากๆเลยค่ะมากมายกว่าความเป็นครูเนี่ยที่พระองค์ท่านได้สอนให้กับลูกศิษย์ของพระองค์ท่านนะคะเราจะมาเล่าอยู่ในเล่มนี้
ครับ อืม ครับ เห็นพอวันแสดงเนี่ยทางคณะผู้แสดงนี่มีความประทับใจจากที่ท่าน้ได้กล่าว
ค่ะ โอ เราได้รับพระมหากรุณาธิคุณ
อืม
ยังไงครับ
อย่างสูงยิ่งจากทางพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่10แล้วก็สมเด็จพระบรมราชินีนะ
โอ้
ค่ะค่ะ
คะ ที่ได้มาเสด็จมาพระราชดำเนินมาชมการแสดง
ค่ะ
โอ้เป็นสิริมงคลมากเลยครับ
เป็นสิริมงคลแล้วก็นักแสดงนี้แบบมีความ
ค่ะค่ะ
ปลื้มเป็นครั้งหนึ่งในชีวิตจริงๆทุกคน
เรามีเกร็ดเล็กๆน้อยๆ
นะคะ
ครับยังไงครับ
<laughs>
คือในวันแสดงเนี่ยนะคะมีนักแสดงท่านหนึ่งเนี่ยลื่นล้ม
ครับ
ด้วยความที่พระองค์ท่านเนี่ยสนพระทัยในเรื่องพวกนี้พระองค์ท่านก็ให้แพทย์ที่ตามเสด็จเนี่ยมาดูแล
ค่ะ
นักแสดงจนถึงมาถามจนถึงห้องแสดงห้อง
มาถาม
อืม
แต่งตัวอันนี้เป็นเกร็ดเล็กๆน้อยๆที่แบบ
ท่านใส่พระทัยมาก
ท่านใส่พระทัย
ใช่ค่ะค่ะ
มากๆ
ครับ
หลังจากที่เสร็จการแสดงแล้วเนี่ยก็มีพระกระแสพระราชดำรัสนะคะแล้วก็พระราชทานมาก็คือทรงมีความซาบซึ้งในพระราชหฤทัยแล้วก็รู้สึกปลื้มปิติที่คนในชาติอนุรักษ์ศิลปะ
ช่วยกันอนุรักษ์ศิลป
อืม
วัฒนธรรมไทย
วัฒนธรรมไทย
แล้วก็พวกเราที่เป็นนักแสดงผู้ปฏิบัติงานทั้งหลายเนี่ยปฏิบัติงานในเรื่องนี้อย่างเข้มแข็งแล้วก็อนุรักษ์ไว้ซึ่งศิลปะของไทยพระองค์ท่านก็มีพระกระแสส่วนหนึ่งว่าขอให้เราเนี่ยปฏิบัติหน้าที่ในการอนุรักษ์ศิลปะวัฒนธรรมของชาติให้ชนรุ่นหลังได้เรียนรู้รักษาต่อยอดต่อไปเพื่อประโยชน์ของประเทศชาติและประชาชนสืบไป
อืม
อันเนี้ยพี่นับว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างสูงสุดเพราะฉะนั้นสิ่งที่มูลนิธิ
ครับ
น้อมนำเอามาปฏิบัติก็คือเรื่องของการส่งเสริมศิลปะวัฒนธรรมไทยเป็นส่วนหนึ่งด้วยแต่เราก็ไม่ลืมที่จะสอดแทรกสิ่ง
ครับ
ค่ะ
ต่างๆเพิ่มพูนไปอย่างในปี 2567 เนี่ยกิจกรรมของเราก็จะมีขยายเพิ่มมากขึ้น
ใช่ค่ะ
นะคะมีทั้งเรื่องดนตรีไทย
ดนตรีไทยแล้วก็จริงๆเราก็จะมีในส่วนของพันธมิตร องค์กรต่างๆที่จะมาร่วมค่ะ
ครับทราบว่าอย่างอันเนี้ยครับเราทำงานได้เนี่ยนอกจากที่ด้วยกำลังของคณะกรรมการ
ของในมูลนิธิเองค่ะ
เราก็จะมีแบบ ภาคีเครือข่ายมี
อืมใช่ค่ะ
ใช่ใช่ค่ะ
ผู้เหมือน มี คนที่มาร่วมบุญนะครับมาร่วมสนับสนุนกิจกรรมอะไรต่างๆแล้วก็อยากให้ท่านช่วยเล่าให้ฟังสักนิดหนึ่งครับในกิจกรรมที่จะทำต่อไปเพื่อให้ท่านผู้ชมเนี่ยเผื่ออยากจะมาเป็นภาคีเครือข่ายมาเป็นพันธมิตรมาร่วมบุญ
อืมค่ะ
ในการเสริมส่งเสริมนะครับทำกิจกรรมดีๆของมูลนิธิ นะครับอยากให้ช่วยเล่าสักนิดนะฮะว่าต่อไปเนี่ย
ค่ะ
ทราบว่าจะมีกิจกรรมอะไรเนี่ยที่นอกจากที่ว่าหนึ่งเนี่ยส่งเสริมพัฒนาคุณภาพชีวิตไม่พอเนี่ยยังเป็นที่เชิดหน้าชูตาของคนไทยแล้วก็ให้ต่างชาติทราบด้วยเผื่อบางท่านอยากจะมีส่วนที่อยากเข้ามาร่วม
อืม
นะครับกิจกรรม
ค่ะ
ขออนุญาตท่านนายกช่วยเล่าให้ฟังหน่อยด้วยครับ
ค่ะจริงๆก็อย่างในเรื่องของกิจกรรมเรื่องของการส่งเสริมวัฒนธรรมเนี่ยก็มี
ครับผม
กรมส่งเสริมวัฒนธรรมนะคะที่มาช่วยสนับสนุน
อืม
และที่สำคัญอย่างยิ่งก็คือมีสำนักการสังคีต
ครับ
มีกรมศิลปากรที่เข้ามาช่วย
กรมศิลปากรด้วย
อืม
support อันนี้คือเรื่องของศิลปวัฒนธรรมส่วนหนึ่งก็เราก็มีภาคีเครือข่ายหลายๆที่อย่างเช่นสมาคมนักศึกษาเก่ามหาวิทยาลัยเชียงใหม่ซึ่งพระองค์ท่านทรงเป็นพระอาจารย์เคยเป็นพระอาจารย์อยู่เนี่ยก็มาช่วยสนับสนุนในการทำกิจกรรมของ
อืม
ใช่ค่ะ
เรา นะคะส่วนหนึ่งเนี่ย
อืม
เราต้องเรียกว่าณปีนี้เนี่ยเรามีเครือข่ายใหม่เรามี
ครับ
ดร.เด่นชัยเนี่ยนะคะแล้วก็ TNN เนี่ย
ครับ
TNN True Vision เนี่ยที่จะช่วย
ครับผม
ที่เข้ามาสนับสนุนเพราะฉะนั้นจะสังเกตว่าเราไม่ได้ เราอยากให้ทุกคนเนี่ยร่วมกิจกรรมกับเรามากกว่าแล้วก็
อืม ครับอยาก
ร่วม
ให้ท่านผู้ชมหรือบริษัทหรือหน่วยรัฐ
ใช่ค่ะ ค่ะ
ราชการอะไรต่างๆสนใจที่จะมาร่วมเป็นภาคีเครือข่าย
สนับสนุนร่วมกิจกรรมกับเรา
ค่ะ
ค่ะ
นะมาร่วมสนับสนุนกิจกรรมดีๆ
ค่ะ
นะครับ
จริงๆเราไม่ได้มีแค่กิจกรรมเรื่องของศิลปวัฒนธรรมเพราะอย่างในปีหน้าเนี่ยค่ะ
อืม
ปีนี้
เรื่องของการส่งเสริมปี
2567
2567 ขอประทานโทษ
ค่ะ
นะคะเราก็มีเรื่องของการส่งเสริมการอ่านเพราะว่าเราพบว่าประชาชนเรา
อืม
ใช่
อ่านน้อยลงเพราะ
น้อยลง
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย
ค่ะ
เดิมเรามีห้องสมุดอยู่นะคะตอนนี้เราก็จะฟื้นฟูห้องสมุดกลับมาเพราะฉะนั้นในห้องสมุดของเราจะประกอบด้วยหนังสือที่เป็นหนังสือเลยแล้วก็เป็นดิจิทัลซึ่งเรา
ใช่
อ๋อจะเน้นในเรื่องให้
กำลังจะทำ
ใช่
เป็น e-book เพื่อ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ให้การเข้าถึงง่ายขึ้นไม่
ใช่ค่ะ ค่ะ
ใช่
ค่ะ
จำเป็นต้องมาสถานที่
ใช่ค่ะแล้วก็
อืมดีครับ
แต่ถ้าอยากเข้าไปก็ได้นะคะ
เรา
เพราะเราจะดูแลสถานที่เนี่ยให้เหมาะกับการสันทนาการ
ค่ะใช่
มุมพักผ่อน
อืม
ค่ะ
นะคะ
เห็นมีทำโปรแกรมโครงการตามรอยขุนแผน
ใช
โอ้อันนี้
ด้วยยังไงครับท่านครับ
่
ก็เป็นเรื่องศิลปวัฒนธรรมเป็นการท่องเที่ยวนะคะเชิงศิลปวัฒนธรรมใช่ค่ะ
อืม เชิงวัฒนธรรม ใช่
เพราะว่าใครๆก็ไปสุพรรณบุรีใครก็ไปได้
อืม ครับ
แต่เราจะเล่าถึงวรรณคดีเรื่องขุนแผนเพื่อประกอบ
อื ม
อืม
ไปด้วยในตอนนั้นนะคะ
ครับผม
อันนี้ก็จะจัดประมาณเดือนมิถุนายนนะคะ
ครับ
อืม
แล้วก็ไม่ใช่มีแค่ในประเทศไทยเรายังจะตามรอยสมเด็จองค์อุปถัมภ์ที่ประเทศฝรั่งเศส
โอ้
เออค่ะ
ค่ะเป็นช่วงที่พระองค์ท่านเสด็จเลยคือวันที่1-7กันยายนนะคะเมืองที่แต่ละพระองค์ท่านเสด็จเนี่ยเป็นเมืองที่สำคัญแต่ไม่ใช่ที่
ครับผม
ใช่
ท่องเที่ยวอยู่ทางภาคใต้ภาคตะวันตกของประเทศฝรั่งเศสเป็นเมืองที่น่าสนใจมาก
ครับ อันนี้จะจัดช่วงไหนนะครับ
ถ้ายังไงก็เชิญ วันที่ 1ถึงวันที่ 7กันยา
ช่วงกันยา ค่ะ
อ๋ออ้าวแล้วถ้าเกิดว่า
ค่ะ
สนใจเนี่ยเดี๋ยวยังไงอาจจะขอท่านนายกเนี่ยให้เบอร์ให้อะไร
ค่ะ
ได้
ค่ะ
นะครับอีกทีหนึ่งครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
อ๋อเราก็คือเดินตามรอย
ค่ะพระองค์สมเด็จพระนาง
สมเด็จพระพี่นางค่ะค่ะ
ครับผม
ค่ะ
ค่ะก็
แล้ว
เขากลับมานิดหนึ่งเมื่อกี้ที่พูดถึงความร่วมไม้ร่วมมือระหว่างภาคีองค์กรต่างๆ
ครับ
อันนี้ก็เป็นเรียกว่าเป็นแนวทางหรือวัตถุประสงค์ของมูลนิธิด้วย
ค่ะ
นะคะ ไม่ว่าจะเป็นองค์กรการกุศลต่างๆ อันนี้ก็เพื่อทำกิจกรรมร่วมกันทำกิจกรรมที่เป็นประโยชน์กับสังคมนะคะ สิ่งที่ปีนี้ที่เราจะทำนะคะ ร่วมกับทาง สมาคมนักศึกษาเก่าเชียงใหม่
ครับ
นะคะต้นเดือนมีนานี้จะมีจัดกิจกรรมที่เชียงใหม่นะคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ
นอกจากนั้นก็มีมูลนิธิดุริยประณีตนะคะ ที่จะจัดละครพันทางนะคะในเดือนมีนาคมนี้ที่ศูนย์วัฒนธรรม
อืม ครับ
นอกจากนั้นก็ยังมีสมาคม นักร้องประสานเสียงอาวุโสไทยนะคะ อันนี้เขาก็เป็นสมาคมที่มีแนวทางวัตถุประสงค์เป็นสอดคล้องกับทางมูลนิธินะคะ
เห็นมีงานใหญ่อันหนึ่งด้วยที่จัดแสดง
ใช่ค่ะ
โขนหรืออะไรสักอย่างให้แล้วก็
ใช่ค่ะ
ค่ะ
เปิดโอกาสเนี่ยเหมือนรู้สึกว่าพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวก็อาจจะ
ค่ะ
ทูล
ค่ะก็
ใช่
เชิญ
ทูลเชิญค่ะ
แล้วก็พอหลังจากตรงนั้นเสร็จปุ๊บเนี่ยเราก็จะเปิดให้ประชาชน
ใช่ช่วงปลายปี
ใช่ค่ะ
ทั่วไปแ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
ล้วก็เปิดให้รู้สึกพี่น้อง
ประมาณ
ต่างชาติก็สนใจ
ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ยังไงครับท่านครับ
อันนี้ก็เราจะจัดขึ้นปลายปีนะคะประมาณเดือนธันวาคมประมาณกลางๆเดือนธันวาคมนะคะก็เป็นเหมือน ละครนะคะเป็นละครนอกนะคะแล้วก็เราจะผสมผสานไม่ใช่เพียงแต่ดนตรี
อืม อืม
ไม่ใช่ดนตรีไทยอย่างเดียวใช่
ไทยอย่างเดียวค่ะ เราก็จะมีสากลผสมด้วยลองดูค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องกราบเรียนคุณเด่นชัยด้วยว่าสมเด็จใครๆก็จะเข้าใจว่าองค์อุปถัมภ์เนี่ยท่านสนใจแต่
ครับผม
อา
เรื่อง แต่
ดนตรีคลาสสิกสากล
ดนตรีสากล
อืม
แต่ไม่ใช่เลยค่ะสมเด็จพระเทพท่านเคยมีพระกระแส
ค่ะแต่ ค่ะ ท่านเคยมีพระราชดำรัสกระแสพระราชดำรัสว่า
พระราชดำรัส ไว้
ส่วนใหญ่คนจะเข้าใจว่าสมเด็จพระพี่นางเนี่ยให้ความสนใจแต่เรื่องดนตรีคลาสสิก
ครับ
แต่จริงๆแล้วเนี่ยพระองค์ท่านเนี่ยให้ความสนใจทั้งดนตรีไทยนาฏศิลป์ไทยนะคะพระองค์ได้ส่งเสริมสนับสนุนในเรื่องของนาฏศิลป์ไทยด้วยแต่ว่ายังไงก็ตามเราจะมาประยุกต์นะคะมา
ครับ
อืม
ผสมผสาน
ค่ะ
ศิลปะไทยร่วมกับให้ร่วมสมัยนะคะอันนี้คือถ้าคนต่างชาติที่สนใจเข้ามาดูเนี่ยก็สามารถที่จะติดตามเข้าใจใน
ค่ะ
อืม
เรื่องของสิ่งนาฏศิลป์ไทยของเราได้
ครับผม
ค่ะ
นะคะ
เรามีเล็กๆน้อยๆ
ท่านครับ ครับเชิญเลยครับ
ค่ะ
หน่อยหนึ่งนะคะก็ขอเล็กๆน้อยๆหน่อยหนึ่งนอกจากกิจกรรมศิลปวัฒนธรรมไทยแล้วเนี่ยเรามีเรื่องของสุขภาพนะคะเพราะว่า
ค่ะ อืม
อืม
ปีนี้เราจะมีเรื่องของหน่วยทันตกรรมเราจะ
ใช่ๆ
ครับ
ออกทันตกรรม อันนี้ได้รับความ ร่วมมือจากกลุ่มทันตกรรม ของ พลตรี
ครับผม
ทันตแพทย์รังรักษ์อิงอารามนะคะโดยการสนับสนุนของ
อืม
ท่านทันตแพทย์ชาญชัย ทนประเสริฐเวชใช่ค่ะ
เหมือนเป็นหน่วยแพทย์เคลื่อนที่ใช่ไหมครับ
เคลื่อนที่ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วก็บริษัทโคยูฮะนะคะก็2ที่จริงๆเรามีเป้าหมายอยู่3ที่ตอนนี้ ที่เราลงวันที่ไว้เรียบร้อยแล้วก็คือวันที่20เมษายนที่ชุมชนทางฝั่งธนบุรีใช่ค่ะ
อ๋อเดี๋ยวจะมีขึ้นสไลด์ให้ในอยู่ในสไลด์ว่าแล้วก็พี่น้องใกล้เคียงก็สามารถมาใช้บริการได้
ค่ะแล้วก็อีกอันหนึ่ง ใช่ค่ะค่ะ
ใช่ค่ะ
ท่านนายกครับอยากให้ท่านฝากทิ้งท้ายในเรื่องกิจกรรมนะครับกับดีๆของมูลนิธิและที่สองเนี่ยอยากให้ท่านได้คุยนะครับว่าถ้าเกิดว่ามีคนใจบุญนะครับอยากจะมาเป็นภาคีเครือข่ายนะครับช่วยในเรื่องกิจกรรมไม่ว่าจะเป็นช่วยแรงช่วย
ค่ะ
อะไรต่างๆนะครับจะต้องประสานงานติดต่อกับมูลนิธิยังไงนะครับอยากให้ท่านช่วยได้กล่าวฝากทิ้งท้ายตรงนี้ฮะแล้วเดี๋ยวทางรายการจะขึ้นเบอร์ติดต่อแล้วก็ QR code ให้
ค่ะ ค่ะก็จริงๆเราอยากเรียนว่ามูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาเนี่ย เติมเต็มคุณภาพชีวิตเพื่อสังคมที่ดีเพราะดูจากกิจกรรม
ครับ
ค่ะ
ที่เรา นำเรียนให้ท่านเด่นชัยทราบเนี่ยนะคะเพราะฉะนั้นสั้นๆเราอยากจะบอกว่าก้าวไปกับมูลนิธิสมาคมสตรีอุดมศึกษาแห่งประเทศไทย นะคะ เราต้องการความร่วมมือ สิ่งที่ถ้าท่านสนใจในเรื่องของความร่วมมือความคิดเห็นนะคะเรื่องพวกนี้เราคิดว่าเราเน้นทางด้านพวกนั้นมากกว่านะคะเพื่อจะร่วมพัฒนาสังคมให้ดีขึ้นใช่
อืม อยากให้มาร่วมกัน
ใช่
ค่ะ
อยากให้มาเป็นเหมือน
ๆแชร์ประสบการณ์
ใช้คำว่าร่วม
มาแบบ
ค่ะ
ร่วมค่ะ
คนละไม้คนละมือนะครับนอกจากไอ้ตรงส่วนเนี้ยคุณได้บุญไม่พอเนี่ยนะครับคุณยังมีความสุขใจนะครับเหมือนได้
ค่ะ อืม
ใช่
ทำบุญทูลเกล้าด้วยแล้วก็เป็นสะพานบุญ
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
แล้วก็ไม่ใช่สะพานบุญเพียงอย่างเดียวมันเป็นแสดงถึงซอฟต์พาวเวอร์ นะครับให้นอกจากคนไทยได้เห็นคนต่างชาติก็จะได้ตระหนักรู้ว่าเนี่ยคือความเป็นเอกลักษณ์
อืม
ของไทย
ของประเทศไทย
ค่ะ
นะครับ
เห็นไหมคะเนี่ยที่กราบเรียนไว้ว่าของเราเนี่ยเติ
ครับขอบ
เติมเต็มคุณภาพ
มเต็มคุณภาพ
ครับผม
ชีวิต
ชีวิตแล้วก็สอดคล้องกับแผนพัฒนาประเทศไม่ว่าเป้าหมายจะเป็นยังไงเนี่ยมูลนิธิจะปรับเปลี่ยนไป
ครับ
ค่ะ
ตามนั้น
ครับ
โดยไม่ได้ตั้งใจแต่ว่าเป็นพอดี
ครับ
แต่เป็นอย่างนั้น
พอดี
ครับครับผมวันนี้นะครับทางรายการขอขอบคุณนะครับท่านประธานมูลนิธินะครับนางสาวอัญชุลีนะครับสิมะเสถียรนะครับแล้วก็ท่านที่สองท่านรองประธานมูลนิธินางโสภาวรรณมงคลธรรมกุลนะครับ
เลย
ค่ะ
ท่านผู้ชมครับนี่คือกิจกรรมนะครับดีๆนะครับที่ทำมานานนะครับแล้วก็อยู่เบื้องหลังวันนี้ได้มีโอกาสได้มาเล่าให้ฟังนะมาพูดนะครับหวังนะครับว่าเป็นประโยชน์นะครับแล้วก็ถ้าเกิดท่านผู้ชมนะครับบริษัทหน่วยงานสนใจที่จะมาร่วมเป็นภาคีเครือข่ายนะครับมาเป็นสะพานบุญมาร่วมกิจกรรมดีๆนะครับก็เรียนเชิญนะครับวันนี้ทางรายการเวลาหมดแล้วนะครับพบกันใหม่
ขอบคุณค่ะ
10 โมงถึง 10 โมงครึ่ง นะครับทุกวันอาทิตย์นะครับผมดร.เด่นชัยอัครเดชเดชาชัยและแขกรับเชิญทั้งสองท่านขอลาท่านผู้ชมไปก่อนครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ